ถ้าคุณทานอาหารในร้านที่บริการดีบริการดีนะบริการดีนะ
บริการดี
แล้วเขามีการบวกค่า service charge อยู่แล้วเนี่ย คุณจะยังให้ทิปค่าบริการแก่พนักงานอีกหรือไม่
อ่ะ
ขอย้ำนะ ไปในร้านอาหารบริการดี
ครับ
แต่มี service charge และมีทิปมี service charge ด้วย มี VAT ด้วย คุณจะทิปเพิ่มอีกหรือไม่นะครับ 30 วิเราจะมาเริ่มที่
ใครอ่ะ
ใคร
มยุราครับ
โอ้โหเรียกกันเน้นเฉียว
30 วิไปเชิญครับ
ให้ค่ะ เพราะว่า ถ้าเขาบริการดีแล้วก็ดูแลเราดีแล้วก็น่ารักถึงเวลาขออะไรดูดีไม่ต้องมาอวยอะไรกันมากหรอกเราก็ให้อยู่แล้วอาหารอร่อยเราก็ให้นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเป็นวัฒนธรรมของคนไทยนะถึงแม้จะบวกอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นโรงแรมเนี่ยส่วนมากจะไม่ค่อยให้แต่ถ้าไปเจอบริการไม่ดีก็ไม่ให้ถึงแม้จะไม่มี service charge หรือจะบวกไปแล้วก็ตามแต่ส่วนมากขอสรุปตรงนี้เลยให้เพราะอยากให้แล้วบางทีร้านหรูๆเนี่ย ก็จำเป็นต้องให้อ่ะนะแต่ไม่อยากให้เศษสตางค์ให้ก็ต้องให้ดีๆแต่อาจจะไม่เข้าแบรนด์พิษหรอก ให้บางคนให้เศษสตางค์น่าเกลียดอ่ะ
ให้แบบนั้นแบบ อย่างนั้นแบบให้แบบตั้งตัวได้
อย่าไปให
เรามาฟังแจ็คแฟนฉันดีกว่าว่าเขาจะว่าอย่างไร
้
ถ้าคุณไปที่ร้านอาหารแล้วเขาบริการโอเคนะแต่เขามี
ครับผม
service charge มี
บริการดี
tax ด้วยมีภาษีด้วย
ครับ ครับผม
นะฮะมี VAT เนี่ยคุณจะยังคงทิปเขาเพิ่มเติมอีกไหม30 วิไป
เป็นเรื่องปกติครับผมผมไม่ให้ครับ
อ้าว
ว่า
ใจดำจัง
ของก็แพงอยู่แล้วจะให้อะไรนักหนานะเงินคุณก็ได้แล้วมีเงินเดือนด้วยและอีกอย่างหนึ่งคือว่า
อะ
เราต้องเห็นใจกันแล้วกันครับผมเราอย่า
เห็นใจใครอ่ะ
คือ
เห็นใจใคร
ลูกค้าที่เขามากินร้านคุณเนี่ย
เดี๋ยวเย็นนี่โดนเดี๋ยวแกไปกินไหนน้ำลายเนี่ย
คือ
เร็ว30 วิ
ไม่แต่ย้ำอีกทีคือห้ามโกรธเพราะว่าผมมีความรู้สึกว่าเขามีสิทธิ์ที่จะไม่ให้ก็ได้ครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเงินไม่ได้หามาง่ายๆครับผม
เร็วๆแจ็ค
เออ
และอีกอย่างหนึ่งคือ
อีกอย่างนึงคือ
เราทำงาน เป็นพนักงานเนี่ยนะครับก็คือเราได้เงินเดือนอยู่แล้วครับผมก็ไม่ให้ก็ได้ไม่เป็นไร
เขาไม่ได้อยากเอาอ่ะแต่เราให้ให้ไม่ให้
ต่อมาธัญญาบ้างดีกว่าคุณจะให้หรือไม่ให้30
ค่ะ
วิไป
ให้ค่ะ เพราะว่าต้องบอกว่าตัวที่เนี่ยคุณแม่เป็นอเมริกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยธรรมเนียมของคนอเมริกันเนี่ยเขาจะต้องให้ทิปอยู่แล้ว
อืม
คือประมาณแบบ
อืม
15 ถึง 20%ของค่าอาหาร
อืมอืมอืม
คือถ้าเกิดไม่ให้เนี่ย คือบริกรเนี่ยจะเดินมาถามเลยนะ ว่าเขาบริการไม่ดียังไง ถึงไม่ให้ทิปเขา
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยใช่
หลังจากมี service charge เนี่ยนะ
คืออ๋อหลังจากมี
เอ๊ะอเมริกันไม่มีอเมริกันไม่มี
service charge เนี่ยไม่ แต่ว่าคือมันอาจจะเป็นธรรมเนียมที่เรารู้สึกเราคุ้นเคยกับแบบนั้นมา
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าบริการดีจริงๆยังไงเราต้องให้ แต่ถ้าบริการแย่เนี่ยก็อาจจะคิดค่ะ
ใช่ เอ๊ะอเมริกันไม่มีนะไม่มี service charge
มี
บางที่มี
มี
มี
บาง
มี
บางแห่งบางที่มีเดี๋ยวนี้บางรัฐมีนะครับคุณนกครับถ้าเกิดว่าคุณไปร้านอาหารบริการดีๆเลยเนี่ยแต่ก็มี
ที่มีบางที่มีค่ะ
service charge มี VAT อีกด้วยเนี่ยคุณจะยังให้ทิปเพิ่มเติมอีกหรือไม่กล้อง1 30 วิป้าย
ให้ค่ะ
อ่า
คืออย่างที่บอกบริการดี โอเคมี service charge อยู่แล้วเขาก็บวกไปแล้ว 10%แน่ๆค่ะแต่ว่าเรารู้สึกว่าเขาบริการดีทำหน้าที่อย่างดี
อืม ครับ ครับ
เราก็จะให้เพิ่มเพราะว่า service charge เนี่ยมันเป็น service รวม
ครับ
อืม
สมมติเขาคิดจากยอดที่เราจ่ายไปแล้วเนี่ยก็คือเขาก็จะเป็นเฉลี่ยกันพนักงานเดือนนี้5คน10คนเนี่ยก็จะไปเฉลี่ยตรงนี้แต่เราให้เนี่ยคือเราให้คนนี้เป็นพิเศษเพราะเขาดูแลเราดี
อืม อืม อืม
คือเท่ากับเราให้คนเนี้ยคนเดียว
อืม
นะคะที่เราจะให้เพิ่มนะคะคือถ้าถามนกคิดว่านกจะให้
ส่วนใหญ่ในโต๊ะนี้มักจะให้ถ้า
ผู้หญิงจะให้นะ ผู้หญิง
ค่ะ
ส่วนใหญ่ใช่ไหมแต่ก็จะมีหลายคนผมเห็นบางบ้านเนี่ยเขาบอกว่าอุ้ย
จะให้ ไม่จำเป็น
มี service charge อยู่แล้ว
เออบางคนก็ไม่ให้
ใช่ครับ
มีแบบ
แต่ถ้ากินเป็นหมื่นแล้วเนี่ย
VAT อยู่แล้ว
10% มันก็หลาย
ก็เยอะ
พันแล้วนะ
เออหลาย
แล้วนะก็อาจ
ก็อย่างนี้ก็ไม่
เปอร์เซ็นต์เออไม่ต้อง
จริงๆพี่
ต้องอย่างนั้นก็ไม่
ทิปตาม
บางที
นกบอก
เปอร์เซ็นต์
ต้อง
มันขึ้น
จริง
ค่ะ
อยู่กับจำนวน
ขึ้นอยู่ราคาที่เราจ่าย
ใช
ราคาที่เราจ่าย
ไปแล้ว
่
ไปด้วย
ใช่
หรือจะมุดมอง
ถูกไหมล่ะ
ค่ะ
กลับมาแบบว่าเอ้ยกินเป็นหมื่น service charge เป็นพันแล้ว มันก็อาจจะให้เขาสัก100 200หรือเปล่าวะ
เออสักหมื่นอาจจะสัก
อืมอืม
แต่ไอ้เรื่องนี้ไม่สำคัญเท่ากับเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา
500
ผมไปเป็นเพื่อนคุณแม่
เออ
คุณแม่ไปทำเล็บเพราะผมเป็นคนไม่ชอบตัดเล็บเท้าไงและเพื่อนๆจะรู้มากก็ไปนั่งตัดเล็บเท้า
อ่าอันนี้
อืม
ปรากฏว่า ตอนเสร็จปุ๊บเอ๊ะจะทิปยังไงดีเนาะ
เออ
ก็เลยคุยกับพี่นกในห้องแต่งตัวมันเป็นเรื่องใหญ่นะมีร้านทำผม
ใช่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  มันควรจะเท่าไหร่ดีเพราะตรงนี้ไม่มี service charge
ร้านตัด มันต้องมีเวทพี่ตั๊ก
อ๋อมันต้องทิปต้องทิป
แน่ๆไงพี่ ใช่คือต้องคิดแต่ว่า
มันต้อง
ใช่
ควรจะเท่าไหร่
ถามว่าตัดโทษทีทำไดผมอย่าง
อ๋อ
อ่าอ่า
เดียวต้องทิปไหม
ทิป
ทิปสิ
ก็ต้องทิป
สิต้องทิปหมด
และกี่บาทไดผมต้องทิปกี่บาท
เออ
อ่ะไดผมเท่าไหร่ไดผม 200พี่
ฮะ ถ้าสมมติตอนนี้มัน300แล้วพี่ตั๊กอย่ามา 200สิ 300
อ่ะ 300พี่จะทิปประมาณ60
อืมอืม
ไม่รู้น้อยเปล่าไม่รู้
โอ้ผมทิปเยอะไปละ
ไม่น้อยไม่น้อย
ไม่น้อยนะ
เธอทิปไปเท่าไหร่
หนูสตาร์ทที่ 50
60 อ่า50 60
อ่า
ผมไม่รู้ไงผมให้ไป100
ตัดเล็บอ่ะไม่เนาะไม่
ก็โอเค
ไม่โอเค
โอเค
100โอเค
ตัดเล็บล่ะเท่าไหร่ตัดเล็บเท่าไหร่
โอเค
ตัดเล็บก็ให้ไปเหอะ100บ้าเขามาตัดเล็บเท้าเราก็ให้ไปเถอะ
เออเออ เราก็แลกแบงค์20
อย่า
อืมอืม
ไปสิแลกแบงค์20ไปเยอะๆแล้วก็
อืมอืมอืม
โอ้โห
ใช่ไหมเออแบงค์
ใช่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 
เสีย
20
ค่ะ
เวลา
แบงค์ 50
เราจะแลกแบงค์
จริงๆ
ใช่ใช่
ไม่
20
ต้องทำงั้น
สรุปว่าถ้าเกิดตัดเล็บควรจะให้ประมาณ
สัก100
100อ่ะกำลัง
อืม
แต่นี่คือเราเป็นราคาดาราเปล่าคนทั่วไปเขาให้ต่ำกว่านั้นเปล่า
โอเค
ก็ต้องแต่หมายถึงว่า
ก็มี สิทธิ์มีสิทธิ์
นี่เอาง่ายๆมันก็อัพอยู่ที่ว่ารายได้ของคุณเท่าไหร่
เออ
บางทีรายได้12,000ไปทิป100นี่ก็ตอน สิ้นเดือนก็ต้องหายใจเบาๆเดี๋ยวมันเผา
นึกว่าคือ
เอา
ทิปนี่มัน
ผลาญเยอะ
อย่างนี้ดีกว่า
คือความพอใจอะนะมัน
เออ
ใช่มีความ
ไม่มีกฎ
และต้องดู
พอใจ
เกณฑ์ว่า
กระเป๋าของคุณด้วยว่าคุณมีเงินเท่า
ต้องเริ่มที่เท่าไหร่
เออ
ไหร่ถูกไหม
อ่า
เออ
ไม่บางทีที่บ้านเนี่ยผมยอมรับเลยผมเขามี service charge แล้วมี VAT แล้วผมทิปเพิ่มไปอีก
อืม
พ่อผมตกใจนะเฮ้ย ทำไมต้องไปทิปขนาดนั้น
ผู้ใหญ่จังเลย
พ่อดึง
ผมบอกว่าพ่อ ให้ไปเถอะเพราะอะไรเพราะมัน
อืม
ใช่
เขาบริการเราดี และอีกอย่างเวลาเขาได้ทิปไปเนี่ยคุณคิดดูสิเขามีความสุขขนาดไหน
อืมอืม
และเราเคยเป็นเด็กเสิร์ฟมาก่อน
อืมอืม
เราก็รู้ว่าบางทีเราอยู่ได้
อ๋อ
มันเหมือนเป็น
ด้วยทิปนะ
แต่น้อยใจ
อ๋อ
แล้วมันก็
บริการ
พอใจ
เป็นกำลัง
บาง
ตรงนี้
ใจ
ที่นะน้อยใจบริการบางที่แบบว่าพวกเด็กเสิร์ฟแบบเอ้ยพวกโบกรถอะไรเงี้ยครับ
ไปเออ
อืม
ผมขับกระบะไปก็บอกเอ้ยไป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 ที่อื่นไปที่อื่น
อ่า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 
อ่า
แต่ถ้าเป็นรถแบบแพงๆเงี้ยเชิญ
รอรถดี
เอออันนั้นก็ได้อันนั้นก็ไม่ไหว
เลยครับเชิญเลยครับผม
นั่นมันเป็นวัฏจักรของสังคมอยู่แล้ว
เพราะถ้า อ่า
เอาล่ะ
ตื่นมาคุย